นี้ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2,565เป็นโอกาสอันดีที่เราควรระลึกถึงกันและอำนวยพรแก่กันด้วยความหวังดีให้มีความสุขความเจริญและความสำเร็จในสิ่งที่พึงประสงค์ คนเราทุกคนย่อมปราถนาความสุขความเจริญความสุขความเจริญของแต่ละบุคคลกับความสุขความเจริญของชาติบ้านเมืองน,นั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้หากเกิดปัญหาอุปสรรคัหรือโรคภัยไข้เจ็บใดๆเข้ามาแพร่ผ่าน เราทุกคนย่อมจะต้องร่วมมือกันด้วยความรักสามาัคคีความอดทนและความเข้าใจปัญหาจะพาให้เราผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งนี้ความสำเร็จเกิดจากการที่เรามิได้เพียงแต่คำนึงถึงความสุขความเจริญของแต่และบุคคล ยังคำนึงถึงความสุขความเจริญของบ้านเมืองเราจรึงสามารถร่วมมือกันผ่านพ้นอุปสรรคและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาได้อย่างสำเร็จรุล่วงไปได้ด้วยดีขออำนาจแห่งคุณพระศีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ พร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจงคุ้มครองรักษาท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงปลอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บและพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง พร้อมทั้งมีกำลังใจมีความเข้มแข็งสมบูรณ์ด้วยสติปัญญาที่จะดำรงตนในทางที่ดีที่เจริญซึ่งจะนำความสุขมาให้ทั้งตนเองและส่วนรวมตลอดไป สมเด็จพระบรมเณรรามาธิบดีศรีสินทราหาว a w a t i r a w o พระวชิรเกล้าเกล้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระราสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชนีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช2565แก่ปวงชนชาวไทยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างเป็นตราพระปรมาภิไทยวปรและตราพระนามาภิไทยสทเมื่อเปิดปัดพระราชทานพรด้านขวามีพระบรมฉายาลักษ์ณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงถ่ายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีใต้พระบรมฉายาลักษณ์พิพ์พระปรมาภิไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระนามาพิไทยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พศ2565พร้อมทั้งทรงลงพระประมาพิไทยและพระนามาพิไทย